เปิดชื่อน้องใหม่ FIVB เผยหนึ่งทีมได้สิทธิ์แข่งวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบหก การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ปิดฉากฤดูกาลอย่างเป็นทางการหลังจากแข่งขันกันมาอย่างยาวนานร่วม สอง เดือน ซึ่งแชมป์ตกเป็นของทีมชาติอิตาลีที่รักษาแชมป์เอาไว้ได้เป็นสมัยที่สองติดต่อกัน ขณะที่ในปีนี้ได้มีการเปลี่ยนกฎให้มีการตกชั้นเป็นครั้งแรกทำให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ที่มีมีผลงานชนะหนึ่งนัดและแพ้ถึง สิบเอ็ด เกมเก็บได้เพียงแค่ ห้า คะแนนจบอันดับที่ สิบแปด ของตารางต้องหล่นชั้นทันที ล่าสุดสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ได้ออกมาประกาศยืนยันว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงยูเครนจะได้สิทธิ์เข้าร่วมในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบหก แทนที่ทัพนักตบลูกยางแดนโสม อย่างเป็นทางการ สำหรับเกณฑ์การคัดเลือกทีมที่จะขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดจะเอาทีมที่มีอันดับโลกสูงที่สุดที่ไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันเนชั่นลีกขึ้นมาเล่นในฤดูกาลต่อๆไปซึ่งในปีหน้ายูเครนถือเป็นทีมที่มีอันดับโลกสูงสุดในอันดับที่ สิบห้า หลังมีคะแนนสะสม หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ คะแนนนั่นเอง